เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ เนื่องจาก ติดธุระเยอะแยะครับ ก็ไม่มีเวลาว่างอัดนะครับ เขาว่ากันว่าครับ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเปิดการ์ดครับ จะเป็นช่วงตอนกลางคืนครับ เพราะ จี เอ็ม แม่งหลับกันหมดแล้ว ตอนนี้ที่ผมถ่ายเป็นเที่ยงคืนครึ่งครับ เราจะมาลองดูกันครับว่าการ์ดที่ผมเนี่ย จัด อืม ผมเก็บไว้ตั้งนาน มันจะได้อะไรบ้าง ประมาณเดือนหนึ่ง ดูกันครับ หยาดเหงื่อและแรงกายของผม แล้วมีเลส แล้วมีเลส อือหือ แต่ละคน ต่อครับ อืม วอลเตอร์ ซามูเอล ชามะ กาเลตเบล โอ้ยอยากนะ ไม่อยากได้กาเลตเบลนี้ครับ ไปรอด เอื้อ เคียวสุเกะฮอนดะ และใบสุดท้ายครับ เวทบ่าว ไอ้หำบอดเอ้ย อืม ไม่ได้เรื่องเลยครับ พักนี้เปิดอะไรก็ไม่ได้ดีเลย ขอดีๆสักตัว โอ้โห เฮ้ย เจ็ดพันหนึ่ง แต่ก็เอาเถอะ นี่ก่อนละกันครับ ดับเบิลยู ซี Base ครับ ได้มาจากการเล่นแรงสามตานะครับ กดรัวแม่งเลย ยังไง อันนี้มันก็ไม่ค่อยมีตัวดีๆเลย เบเกอรี่ซายา อะไร โมเสส มาร์ตินสเกอร์เทล ใครวะ นี่ก็ไม่รู้จักนะ โอกาซากิ อ๋อ มีสเกอร์เทลดีอยู่ตัวเดียวครับ แสนสี่ อันนี้ก่อนก็ได้ ห่วยแตก ไปเลย ไหนบอกรวมปีว่าไม่คิดจะมีปีอื่นได้บ้างเลยหรือไงครับ อ่ะ ว่าแล้วแม่งก็มีให้เลย แต่แม่งเป็นกากๆอ่ะ หกสิบเก้า ต่อ ด้วย เวสสามร้อยปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ อ๋อ คืนนี้จะมีแสงไหมเนี่ย เห็นแล้วหมดกำลังใจ โอ้ อุ้ยใช้ได้ครับ สุดยอดในที่สุดก็มีประมาณแสนหนึ่งขึ้นมาให้แล้ว กว่าจะได้ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง โอ้โห สอง จริงๆครับ สองพันสองครับ ต่อครับ แปดพันครับ เอ้ย ยังไม่ทันกดเลยบ้าบอที่สุด เอาอีกละ โอ้ ช่างแม่งอะ กดไปเถอะ โอ้ ต่อครับ โละการ์ดทิ้งให้หมด ขอสักตัว ที่แม่งประมาณ สองสามแสนได้ไหม โอ้ ไม่คิดจะให้เราจริงๆสินะ โอ้โห ทำไมทุเรศอย่างนี้ครับ ไม่ถึงหมื่นเลยด้วยซ้ำ จะเป็นเพราะดวงของผมเอง นี่ก่อนละกันครับ เยอะดีครับ อืม มานูเอล นอยเออร์ครับ อืม เซอร์ชคอฟครับ ต่อครับ <laughs> ใครวะเนี่ย มาริโอโกเมส สมัยกากา อือหือ อาเบียติ โกแอตมาดริดครับ ผมชอบใช้ อ้าว เต็มแล้วใครอะ เนมันจาวิดิก โอ้ เมื่อก่อน สองสามแสนเลยนะเนี่ย ราคาตกขนาดนี้เชียวหรือ อือหือ ชำแหละแป๊บครับ สักครู่นะจ๊ะ ดีกว่า นัวการ์ด โลด อืม ฮ่อเบื่อจริงเชียว โอ้โห ห่วยแตกที่สุด รับไม่ได้ครับ เชลซี อ๋อ ลิเวอร์พูล อ๋อ <laughs> อันไหนเนี่ยตัดสินใจไม่ถูกกันเนี่ย อันนี้ก็ได้ เสียไปหมื่นได้คืนมาสองร้อย โอเคครับ มาเปิดกันต่อดีกว่าครับ <sighs> เริ่มกันต่อเลย นะ เอาเป็น นี่ก่อนแล้วกันครับ World เอ็ก ไอ สามร้อย ผมมักจะมีดวงกับการ์ดพวกนี้ครับ การ์ดที่เป็นของ สองพันสิบสี่ ไอตัวนี้มีบวกไปแล้ว มาอะไรบ่อยๆเนี่ย เจ้า บาบ้า ฮานาโนวิก ก็ถือว่าไม่เลวครับ นี่ไปเลยแล้วกัน รัวแม่งเลยอะ โอ้มาริโอโคเซ่ โอ้ทำไมมึงลงมาขนาดเนี้ย อือหือ พระเจ้า พระเจ้า ทำกันขนาดนี้เลย เอาไหนก่อน อันนี้คืออะไร อ๋อ สองร้อยอันดับ อันนี้ราคา เอาเป็นอันดับก่อนดีกว่าครับ ตอนนี้กำลังมองหากองกลางดีๆสักคน เข้ามาใช้ในทีม บาสเตียนบวกสี่ผมแตกครับ สุดยอดไหมล่ะครับ ตอนนี้แม่งไม่มีซื้อ ไม่ เอ้ย ไม่มีให้ขายด้วย เอ้ย ไม่มีให้ซื้อนั่นแหละ ราคาในตลาดนี่พุ่งสุดยอดจนไม่มีใครขายเลยครับ เพราะแม่งย้ายไปแมนยูแล้วก็ โอ้โห ผมนี่เสียดายเลย ผมไม่นึกว่ามันจะย้ายมาจริงๆครับ ไปตีบวกห้าแล้วมันแตก โอ้ โคตรเสียดายครับ ตัวละยี่สิบล้านบวกห้า คิดแล้วก็เศร้าจริงๆ โอ้โห กูไม่เอา <laughs> เอ้ย อย่าส่งเพื่อนมาสิ บาสเตียน ส่งตัวเธอเองมา ตัวเธอเองถุยพูดยังกับเป็นเกย์ ใครเนี่ย เด็กปั้นเหรอ จอร์ดี้มาซิบ พระเจ้า นาธาเนียลคลาย โอ้มันห่วยแตกเช่นนี้ จอร์ด มาครับ เก้าใบเนี่ยได้ลุ้นแน่นอน คาซิยาส โอ้ คนนี้มีข่าวย้ายอ่ะ ผมสงสารเขามากเลยครับ เป็นนักเตะคนแรกที่ผมจับได้นะครับ ตั้งแต่เริ่มเล่นเกมนี้มา ผมเปิดการ์ด ท็อปอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ได้เขามาครับ ล้านแปดครับ ปีไหนไม่รู้อะ ได้เป็นตัวแรกเลย พระเจ้า ซักเคอร์เทล ชอบกูมากใช่ไหม เยสโคร นี่จะพากันมาทั้งทีมเลยใช่ไหม ต่อไปคงต้องเป็นโดแน่นอนครับ จากความรู้สึกของผม ไม่ใช่ ไม่ใช่โดนี้ดิ นี่มันกวาลาโด เอาคริสเตียโนโรนัลโด จงออกมา มันซูคิ โอ้โห ไปกันใหญ่แล้ว ไปกันใหญ่แล้ว ไปโลด เฮ้ย ทำไมมันลดลงเนี่ย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะจ๊ะ มาครับ คริสเตียโนโรนัลโด ไม่ใช่อ่ะ อ้าว สุดยอด ใช้ได้นะเนี่ย ใช้ได้ โอ้โห ใครเนี่ย โอ้ย คนนี้ได้บ่อยมากเลย เขาเป็นใครก็ไม่ทราบครับ ต่อมาครับ สุดยอดครับ ผมชอบใบนี้มาก เบสหนึ่งร้อย ลุยกันเลยดีกว่า เอ้า ไอ้บ้า โอ้โห แล้วมาขัดจังหวะแบบนี้ โอ้ ไม่ได้เรื่องเลย ขายตัวละหมื่นทิ้งก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อ ขาย นานี่ ขาย นานซี่ ขาย ขายให้หมด เควินโฮแลนด์ปะวะ มันชื่อนี้ปะ มันชื่ออะไรครับ มาร์ตินสเกอร์เทล อีเคคาสยาส มันใครก็ไม่รู้เนี่ย นาธาเนียลคลาย ตอนนี้มันพีคๆนี่ตัวละเป็นแสน อ้าวเต็มแล้ว มาครับ แปดสิบเจ็ด ตัวยังเปิดได้ มาต่อกันเลยดีกว่าครับ เจ็ดใบครับ ขอพลังจากดวงดาว ตอนนี้เที่ยงคืนสี่สิบห้านาที ขอตัวดีๆสักตัวเถอะ อือหือ จอร์แดนแอนเดอร์สัน ผมกะจะซื้อมาอยู่นะครับ ตีบวก เพราะ stat มันใช้ได้ทีเดียวครับ กด เฮ้ย จะมาอะไรบ่อยๆวะ อุ๊ย สุดยอดครับ มันมาแล้วครับ เดี๋ยวมัดริดครับ ยังไงครับ หรือวันนี้จะมีดวงกับเรอัลมาดริด ไม่ใช่มึงครับ เอ้า ไปกดโดนอีก บ้าบอ ดาวิดลุยส์ หัวฟู โอ้ เกลี่เคฮิล ฮ่า โอเคครับ ได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว ต่อไปอะไรอะ ไงต่อวะ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดิ อ้าว กดไงวะ เดี๋ยว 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 ง่วง ง่วง เบอร์ โอเค มาครับ ผมทำกิจกรรมแล้วครับ แล้วก็ได้กล่องมาเปิดก็ได้พวกนี้ครับ <sighs> อยากได้เอเซนกับเจอราร์ดมากเลยตอนนี้ สาม เอาออกสักหกตัวแล้วกัน อืม อยู่ไหนวะ ไปละ สักครู่นะครับ โอเค ไปลุยกันเลย เบสสามร้อย จี้ไปที่เฟอร์นันโด ตอเรส และหนึ่ง สอง เฟอร์นันโด ตอเรส และสามครับ ทุย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง กดแม่งอีกดอก ไปรอด โอ้โห มันใครเนี่ย ห่วยแตกมากอ่ะ โอ้โห ดูท่าจะเน่าซะแล้วครับ คืนนี้ ไม่ <laughs> ต้องจงไม่ต้องจัดแม่งเลย เออ เชื่อมั่นในฝีมือตัวเอง ขอทำสมาธิครับ ปิดตา นับห้าหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วนับห้าแล้วกดครับ กดรัวๆครับ หนึ่งไปแล้วไป หนึ่งใบไปแล้ว ไปสองครับ กดครับ ไม่รู้ว่าจะตรงกับที่ผมพูดหรือเปล่า ไปสาม กดแม่งอีกครับ กดอีกครับ เอาไม่โดนอีก เอาได้คาซิยาสมาจริงๆด้วย แล้วการเบลอีกแล้ว อ๋อ โอเค ก็ยังดีวะ เอาแต่มิกพระเจ้า ทำยังไงดีครับ The Crouch โอ้ไม่มีใครซื้อของผมเลยเหรอ ทำไงอ่ะ โอ้ทำไมกัน ทำไมกัน ทำอย่างนี้ได้อย่างไร อืม โอเค ไป ก็บ้าแล้ว แย่ ก็แย่แล้วครับ ใครจะไปทำแล้ว ฮวนกัวโดโด และ เฮ้ย เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ หมั่นไส้ขึ้นมานะมึง โอ้ อยากตีอะ อะไรวะ จะได้ตังค์อะ อะไรเนี่ย โอ้ ต้องถอนทุนคืนแล้วอย่างเงี้ย นี่สองใบนี้ขึ้นอยู่กับสองใบนี้แล้ว แบบเดิมครับปิดตาตีหม้อครับดร็อกบาร์หรือไมคอนก็ได้ แล้วกดลง ช่วยดูแล้วกัน มา นับหนึ่งสองสามผมจะกดหนึ่งครับ สองครับ สามครับกดใบที่หนึ่งครับ และต่อเลยครับใบที่สองครับ ยังไงครับมีแสงแน่นอน โอ้โหไอ้ทุเรศ ไอ้ทุเรศ อือหือโคตรเจ๊งอ่ะ ไหนดูซิ สูงที่สุด ที่จับได้ตะกี้ เป็นไอ้เจมครับเจมโรดิเกต <laughs> เออ แม่งเอ๋ย ไหนก็ไหนๆแล้ว ในเมื่อถ้ามันจะเป็นอย่างนี้ จัดการฆ่าแม่งเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หนึ่งครับ สองครับ และสามครับ กดครับผมปิดตาแล้ว ไอ้เหี้ย เฮ้ย อะไรวะทฤษฎีผมมันเป็นจริงเหรอครับที่ จี เอ็ม มันหลับหมดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมกัน ทำไมทำร้ายผมได้ ลงคอเชียวเหรอ นี่ <sighs> ต้องทำร้ายผมอีก นานแค่ไหนถึงจะพอ พอใจสาแก่ใจพวกคุณแล้วหรือยัง โอเคครับก็ <laughs> เจ๊ง เจ๊งยับ เจ๊งมากมายครับ ไม่อยากจะพูดเลย นี่กูเล่นเป็นเดือนนะเนี่ยกว่าจะได้การ์ดพวกนี้มา ก็ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามข้อมูลกันด้วยนะครับ วันนี้ ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายเอาติดเฉยเลย